คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา ให้ได้เจอในวันที่ฝนโปรยลงมา ฟ้าเป็นใจหอบละอองรักมา แบบที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือพรหมลิขิตถูกซ่อนเอาไว้ ในวันที่เราได้พบกัน
ในฤดูฝนทั้งที่มันควรเป็นฤดูที่คนเหงาแต่เธอทำให้ใจของฉันมันไม่อับเฉาออกไม่ต้องแอบเศร้าเธอคือแสงสว่างในค่ำคืนที่มันควรจะมีแต่สีเทาอยากให้ฤดูนี้มีเธอไปนานๆไม่แค่ฤดูเดียวก็ได้ที่สาบานแล้วอะไรล่ะที่ทำให้ฉันได้คิดแบบนี้โอ้ ถ้าเธอรู้สึกไม่ต่างจากฉันช่วยบอกฉันสักทีว่าเราคิดตรงกันใช่ไหม Oh.
คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา
ส่งลงมาให้เธอ
ให้ได้เจอในวันที่ฝนโปรยลงมา ฟ้าเป็นใจหอบละอองรักมาแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือพรหมลิขิตถูกซ่อนเอาไว้ ในวันที่เราได้พบกัน
เฮ้ย เอาละทุกคนเร่งมือหน่อยนะเวลามีไม่มาก แพ็คเลย
ครับคุณทัศน์
ไปด้วย
ทัศน์
เอ้ยเพื่อนไม่ว่าง
ไอ้ทัศน์
โอ้ยใครวะ เฮ้ย เพียนอุ้ยปกป้องเพียนเลยครับ
บ่ต้องเข้ามาเลย
ยังล่ะ
กูรอมึงอยู่สนามบิน2 ชั่วโมงโทรไปก็บ่รับ
มึงโทรมาหากูดิ
เออ
โทรมาตอนไหนกู
เบิ่งในมือถือมึงอะ
ไม่ได้ยินหรอ <laughs> มึงโทรมาหากูอีหลีตัวนี้
เฮ้ย
เฮ้ยมึงว่ากูไม่ได้เด้อเฮ้ย คันกูบ่รับสายเนี่ยมึงก็โทรหาพ่อหาแม่ เอารถไปรับมึงก็ได้ด้วย
มึงเอ้ยกูสิโทรหาพ่อหาแม่กูได้จังไดกูบอกกับมึงแล้วกูสิกลับมาเซอร์ไพรส์เพิ่น คิดแม่สมองอ่ะ
เหมือนความมึงว่าอยู่ขนาด กู
เฮ้ย
ลืมเอาสิซะเอา กูขอโทษ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังคิดฮอดหมู่
เฮ้ย
เออ แม่งบ้านนี่
ชิบหายแล้วหอยกู เฮ้ยทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้เนี่ย หอยไม่ใช่5 บาท10 บาทนะเฮ้ยเก็บให้หมดแล้ว โอ้ตาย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  ลูกค้าโทรมาสั่งหอยไปงานอีเวนต์ สั่งหอยรอบ50 รอบเฮ้ย ไปเร่งมือหน่อยน้ำแข็งไม่พอนะโบกเข้าไปโบกเข้าไปหอยเจ๊สดๆไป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 เร็วๆโอ้ยสู้นี่เนาะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไป มึงเบิ่งเอา มึงเบิ่งเอากูสิมีเวลารับสายมึงบ่เอา
เข้าใจมึงแล้ว บักเศรษฐีหอย
กูเศรษฐีหอย มันจะไปสู่เศรษฐีไข่มุกจังคุณปกป้องได้จังไดวะพี่ยัน เฮ้ย ไข่มุกเมโลตัวนี้
แมนไข่มุกเมโล มึงเสิร์ฟไพ่อีหยัง
ว่ากูซื้อไปได้จังได ก็ย้อนว่าหน่วยเนี่ย มันงามที่สุดแล้วแม่โอ้ยเป็นตาสีอ่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหาเฮ็ด น้ำลายมึงสิเฮ็ดไข่มุกกูเสียคุณค่าหมด
มึงได้ไหมใส่เนี่ย
กูเห็นมันตกอยู่ข้างถนนกูเลยเก็บมา
ถนนแถวใดล่ะ กูจะย่างไปเบิ้ง
กูเว้าเล่นบักงัว
โอ้ยมึงเว้าเล่นเว้าหัวไปเรื่อยเนาะ
กูไปประมูลมาหมู่
ประมูลมา
แมน
ให้กูเดาวะ
ลองเบิ่ง20 บาท
20 ล้านตัวเนาะ
ถูกต้องหมู่สมแล้ว อาจารย์ทัศน์สมแล้วที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไข่มุกของกูบ่เคยเฮ็ดให้กูผิดหวังเลย
มึงใส่เงินเป็นบ่เฮ้ย มึงอย่าคิดว่ามึงรวยหรือใส่เงินไปทั่วทีบได้เด้อเฮ้ย กูเนี่ยที่ซื้อเสื้อตัวหนึ่ง1,000เดียวเนี่ยคิดแล้วคิดอีกกูที่จกเงินมาซื้อได้ไหม
แต่มึงก็หูอยู่บ่แม่นติอาจารย์ทัศน์ ว่าไข่มุกเมโลเนี่ยสรรพคุณเนี่ยมันสุดยอดขนาดใด
กูก็ฮู้ คนส่วนใหญ่เนี่ย เอาไว้บูชา
ถือ
หลายก็เฮ็ดเคียงประดับ พ่อค้าแม่ค้านะ มีเอาไว้เนี่ยกิจการรุ่งเรือง สายตาจังซี่เนี่ย มึงจะบอกกูนะว่า
แมนมูกูนี่ละสิเพาะเลี้ยงไข่มุกเมโล
เป็นไปบ่ได้ impossible นะโอ้ย เสียเวลาที่มึงซื้อเศร้าคิดต่อเพี้ยน
ทัด กูหู้อยู่เด้หมู่ว่าการเพาะเลี้ยงไข่มุกเมโลมันยังบ่ประสบความสำเร็จถึงแม้จะมีคนลองหลายเที่ยแล้ว แต่กูอยากลองเบิ่ง มึงต้องซอยกูหมู่
บ่ กูบ่ซอย
มึงต้องซอยกู
มึงปากกูเด้อ กูบ่ซอย
มึงลองคิดเบิ่งคันมึงกับกูเฮ็ดสำเร็จรายได้ที่ตามมามันสิมหาศาลขนาดใด คิดคิด คิด
เฮ้ย คันเฮาสองคนสำเร็จ มันสิได้หลายกว่าถือลอตเตอรี่10งวดซ้อนหมดเลย
ถูกต้องหมู่
มันก็น่าลองเนี่ย
แม่น
แต่ว่าอันแนวนี่แม่เพี้ยน มันต้องใช้เวลาหลายปีเติบ
มันอาจสิโดนมันอาจสิยากแต่คันมันคุ้มมันก็น่าเสี่ยง บ่ลองบ่รู้หมู่ทัดหมู่กู มึงเลิกขายหอยและหันมาเฮ็ดงานที่มึงถนัดแล้วมึงกับกูสิรวยไปนำกันจับมือไข่มุกเมโลผู้แรกของโลก
ฮัลโหล ฮะ ขาหักโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แม่นหยังหมู่
บังเลยบังเลย ทุกคนดื่มให้กับเจ้าของปาร์ตี้สละโสดส่งเพื่อนฟางไปมีผัว บอ
หยุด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 เลย
อะไรของแกไว้ฟางแกขัดจังหวะฉันทำไมอ่ะ
หยุดเลยแกเนี่ยขืนดื่มไม่หยุดกับแกนะจะอยู่ไม่ถึงไฮไลท์ของงานนะสิ
ให้อะไรอะไรวะโอ้
เพื่อเป็นการตอบแทนเพื่อนสาวทุกๆคนในเมื่อฉันเป็นคนแรกของกลุ่มที่ได้แต่งงานฉันมีของขวัญมามอบให้ มีผัวแล้ว
เออ ผมว่าท่านี้ดี คลิปเอาไว้นะโชว์บนเวทีนะ เยี่ยมพร้อมตัวครับ เป็นไงเพื่อนสบาย มึงสิไปใส่
ไปห้องน้ำ
มึงอย่าหากูบ่ฮู้เด้อมึงสิลอยหนีเห็นบ่
หนูท่านกูอีก
โอ้ได้แนวเนี่ยแย่งมันน้ำกันแหม แต่มึงอาปากนะเว้ย กูเห็นพ่อลูกหมากมึงบ่ล่ะ ขันมึงมาไปแต่งโตนะ เรื่องไข่มุกเมโลของมึง กูสิแคนเซิล
มึงคู่กู
กูบ่ได้คูกูบ่อีหลี
มึงนี่ เป็นหมูส้นตีนนี่ดีกูเอาอีดี
เอา
มึงให้กูเฮ็ดอีหยังเนี่ยฮะ
มึงลองมึงดู
<laughs> มึงเบาจังไดเมื่อกี้
ฮะ
โอ้ดีดีเลยครับดีเลย
อ้าว
บักมึงเอ้ยคือสันนิบาตนี่
มึงเห็นมึงหันนี่ได้นะได้นะ
มึงเอากูไปตีไปขาคนกูไปให้มึงเลยมึงเฮ็ดจังซี่มึงขากูบักส้นตีน แดกหอยไปเลยมึงอะ
คำกับส้นตีนสองคำส้นตีน
ว่ากูโกรธอีหลีกูเบาอีหลีกูโกรธมึงอีหลีกูโกรธมึงอีหลีกู
มึงก็ซอยกู มึงก็ซอยกูเนี่ยเป็นหยัง
บินมาเฮ็ดหยังกูบินมาเฮ็ดหยังไกลๆเนี่ยมาหามึงมึงผู้แรกพ่อแม่กูยังบ่ฮู้เลยกูบินมาหามึงมึงให้กูไปเฮ็ดจังซี่ โอ้ดีเลยครับดีเลยครับแบบนี้แขกต้องชอบแน่ๆเว้าไปบักเอ้ย
ไปกูมั่นใจในตัวมึง
กูบ่มั่นใจในตัวกู
พี่
เออ อยากจะจับเห็ดซอสกูตายซอสกูตายตรงนี้เนี่ย
โอ้ยมาตายเลยเว้ยเพื่อนไหนก็มาแล้ว อีฟองมึงยอดเลยวะ เอา กูนี่นะคิดว่าผิดอีลิที่ได้มึงมาซอยกูไหมขาเต้นแบบ
เศร้าเศร้าเศร้าเว้าเศร้าเว้าคันมึงบ่เศร้าเว้ากูกลับบ้านเด้
เอาโอ้เพียน มึงเชียดกูดิ เอากูขอโทษ เฮ้ยมึงเห็นวะ ผู้สาวในงานไหมหน้าตาดีอีหลิ ตั้งเทียนะมึง อาจจะได้เมียเนี่ยไปฝากอีพลอยแม่มึง ว่าดีบ่ เพียนกูนี่มาตรฐานอีหลีวะ เอา
อิหยัง
ไปเสิร์ฟตัวเนาะ
โอ้โห มึงนี่สุดยอดอีหลีเลย
โอ้ย
สุดยอดของหมู่เลยมึงเนี่ย หายากอีหลีหมู่จังซี่
เฮ้ย ถ้ากูสุดยอดนะ จังมึงเนี่ยเพิ่นเอิ้นว่า มาตรฐานนี่
ทราบ อีก2 เดือน ฉันจะเกษียณตัวเองแล้วก็จะลงจากตำแหน่งประธานบริษัท แล้วก็ตัดสินใจไว้แล้วด้วยว่าจะยกตำแหน่งนี้ให้กับใคร แนท พ่อจะยกตำแหน่งประธานบริษัทให้กับแก
ลินไม่ยอมค่ะคุณพ่อ ลินไม่ยอมให้คนพวกนี้มาเป็นเจ้าของบริษัทที่คุณพ่อคุณแม่สร้างขึ้นมาด้วยกันเด็ดขาดอะ
ลิน คนที่แกบอกเขาเนี่ยพี่สาวแกนะ
ลินไม่เคยนับเขาเป็นพี่ แล้วลินก็ไม่เคยเคารพด้วย คนพวกนี้ตั้งใจแย่งคุณพ่อมาจากคุณแม่
ฉันไม่ได้แย่งพ่อของเธอมาจากแม่ แต่แม่ของเธอเองต่างหากที่จากโลกนี้เร็วเกินไป
ที่แม่ฉันตรอมใจตายอะมันเป็นเพราะใครล่ะมันเป็นเพราะใคร
หยุดได้แล้วนะยายลิน พ่อตัดสินใจไปแล้วใครก็มาเปลี่ยนใจพ่อไม่ได้ทั้งนั้น ที่พ่อยกตำแหน่งนี้ให้ยายแนทไง เพราะยายแนทเขามีประสบการณ์มากกว่าแก
ประสบการณ์การทำงานมากกว่ายังไงคะ หลายปีที่ผ่านมาลินสร้างผลงานให้กับบริษัทมากมายไม่ได้ต่างอะไรจากพี่นัทเลยนะคะคุณพ่อ
แนทเนี่ยเขามีสิ่งหนึ่งที่แกไม่มี
อะไรคะคุณพ่อที่ลินไม่มีอะ
ก็ความพร้อมไงมันเก่งเรื่องงานอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีความพร้อมเรื่องส่วนตัวด้วย
ความพร้อมอะไรล่ะคะคุณพ่อ
แนทเขาแต่งงานแล้ว มีความมั่นคงในชีวิตเขาดูแลครอบครัวเขาได้อย่างดี นั่นแสดงว่าเขามีความพร้อมที่จะมาดูแลบริษัทได้
แค่แต่งงาน แค่มีครอบครัว เท่ากับว่าเหมาะสมที่จะขึ้นตำแหน่งประธานบริษัทอย่างนั้นเหรอคะคุณพ่อ
เลิกทำตัวไม่มีเหตุผลกันสักทีนะ
ลินเหรอคะคุณพ่อที่มีเหตุผลน่ะ คุณพ่อต่างหากที่ไม่มีเหตุผลเลยอะ ลินไม่เข้าใจอะคุณพ่อว่าลินทำอะไรผิดคุณพ่อถึงไม่เคยรักลินเลยอะ
โห ลินจะมาพูดอะไรมั่วๆมีพ่อที่ไหนจะไม่รักลูกอะ
มีสิคะ ทำไมจะไม่มีอะ ลินชินแล้วล่ะค่ะคุณพ่อ ลินชินแล้วกับการที่ไม่เคยอยู่ในสายตาของคุณพ่อเลยอะ คุณพ่อจำคำพูดของลินวันนี้เอาไว้ให้ดีนะคะ ลินจะทำให้คุณพ่อกับทุกคนในที่นี้เห็น ว่าลินเหมาะสมกับตำแหน่งประธานบริษัทมากกว่าพี่แนท
แกจะทำอะไร
ก็แค่แต่งงานแค่มีครอบครัวก็เท่ากับว่าเหมาะสมกับตำแหน่งประธานบริษัทลินเข้าใจถูกต้องไหมคะ
ใช่ แกต้องแต่งงาน แกต้องมีครอบครัวฉันถึงจะพิจารณาตำแหน่งประธานของแก
ไอลิน แกจะกินเหล้าเอาโลกหรือไงฮะกี่ขนาดแล้วเนี่ยฮะพอเลยนะไม่ต้องกินแล้วนะพอเลย
ไม่พอเว้ย
เอ้า เรื่องดราม่าเฉย นี่ ฉันเปิดห้องไว้ให้แกแล้วนะคืนนี้เมาไม่ขับเข้าใจเปล่า
แกรู้ป่ะ แกยังดูห่วงฉันมากกว่าพ่อฉันอีกอะ ทำไมวะ ทั้งนั้นที่ฉันตั้งใจทำงานทุกอย่างอะแต่พ่อก็ยังยกตำแหน่งประธานบริษัทให้กับพี่นัทอีกอะ
พูดจริงๆนะ ใครๆเขาก็รู้ว่าแกเก่งกว่าพี่สาวแกมีแต่พ่อแกเท่านั้นน่ะที่ยัง ไม่รู้
ก็ว่างั้นแห
ไม่เอาดิอย่าดึงดราม่าดิ วันนี้เป็นวันเลี้ยงสละโสดฉันนะเว้ย แกต้องสนุกสุดๆนะเว้ย เข้าใจเปล่า
เออ ไม่ร้องแล้ว
ไม่แน่นะ คืนนี้แกอาจจะได้ใครมาคอยปลอบใจแกทั้งคืนก็ได้
ถ้าได้นะแก
อืม
หอยใหญ่ๆไซส์พิเศษมาแล้วจ้า
เฮ้ยแก ยิ่งดูใกล้ๆเรายิ่งหล่ออ่ะ แก ถ้าฉันนอนกับผู้ชายคนอื่นตอนแต่งงานอ่ะฉันจะผิดปะวะ
อีบ้าไอ้ฟาง ฉันว่านะคนที่เมาไม่ใช่ฉันหรอกแกต่างหาก
โอ้ย
รับหอยไหมจ้า
จะวางไหม หอยน่ะ
วางจ้ะ
เดี๋ยว มาช่วยทำให้เพื่อนฉันสนุกหน่อยสิ
วันนี้เขากำลังทุกข์หนักอยู่ไอ้ฟางไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยล่ะ เน่ เพื่อเพื่อนรักเป็นหนักได้ เป็นไงบ้างทุกคน
ส่งลงมาให้เธอ